มาลองฟังเสียงกันครับผม ไม่รู้ว่าเสียงท่อกับเสียงผมอันไหนดังกว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูคลิปที่หลังครับ เสียงเดินเบามันจะออกนุ่มๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกินกลางคันเร่งขึ้นไปมันถึงจะเริ่มมีเสียงแผดนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับแสบหู ใช้งานจริงๆก็ไม่ได้เร่งขนาดนี้นะครับ ถ้าเร่งขนาดนี้ใบตัดคงปลิวแล้วครับ ก็ถือว่าตอบสนองคันเร่งดีนะครับ แล้วก็ เสียง ไม่แผดไม่แสบหูเหมือนท่อเดิม เสียงเงียบกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเสียงออกจากโทรศัพท์เราไม่รู้ว่าเป็นไงเนาะ เพราะว่ากล้องมันอยู่ใกล้นะครับ ก็ฝนใกล้ตกแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณครับ